ขอโทษเออถอยไปไกลๆ
ครับ
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอยู่นิ่งนะครับ
เดี๋ยวไปบ้านบ้านเนี่ย
เออจัดหน่อยจัดหน่อยเพราะว่ามันเดี๋ยวออกมาแล้วไม่สวย
โอเคครับ ครับมองกล้องนะครับอาจารย์มองกล้องนะครับหนึ่งสองสามแป๊บนึงครับอยู่นิ่งนะเดี๋ยวขอสองครั้งครับหนึ่งสองแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับหนึ่งสองสาม ครับ
นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครอบครัวครับ
เอาญาติเอาญาติเข้ามาก่อนเอาญาติเข้ามาก่อน
เดี๋ยวเอาครอบครัวครับแป๊บนึง
เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวครอบครัวครับ
เอาเอาครอบครัวก่อน
โอเคนะหนึ่งสองสามแป๊บนึงครับหนึ่งสองโอเคครับ
ญาติเข้ามา มาทีเดียวเลย เข้ามา
เฮ้ยชาติชาติ
มา
ถ่ายรูป
มาหมดเลย ทั้งสองฝ่ายนะมาเข้ามาเฮ้ยเข้ามาดิ
เออถ่ายหมดเลย เยอะมานี่แหละพี่พี่มาเยอะมานี่แหละ
มา มา นั่งข้างหน้ามันก็ได้นั่งข้างหน้ามันก็ได้
เออจะได้เยอะๆหน่อย เนี่ยเนี่ยอืม เอาตรงไหนตรงไหน ตรงเนี้ย ยืนตรงไหน เอาพี่เอาพี่มา
มาฝน
อ่าพี่เป็นหลักก่อนเออเอาละพี่เป็นหลักก็ยืนเนี้ยจะได้เยอะๆหน่อยครับจะได้ไม่ติดเสมาอ่ายืนมาเลยครับยืน ครับโอเคครับ
มาฝน
อะไรลงมาเข้ามา
ข้างหน้าข้างหลังครับ
มาจุมาตามมาดิตามมา
เอาช่องมาแล้วเห็นช่องก็พอ
มาจุมา
เอาถ่ายให้หมดนะวันนี้วันดีมีความสุขนะ
ยืนได้ครับยืนได้ครับยืนได้ครับอ่าทางนี้ได้ครับทางนี้ได้ครับ
ไม่เอา อาจารย์เอาเถอะ เออ
โตฉันดิ
มีครั้งเดียวนะ ไม่มีแล้วเลย
นี่ข้างหลังเห็นหรือเปล่า
ข้างหลังก็พยายามหน้าหน่อยนะข้างหลังนะครับ ตรงนี้บางคนก็ได้ครับข้างหลังอ่ะข้างหลังไม่เห็นนะครับเออ
เออข้างหลังยื่นหน้าหน่อยนะ
ยืนตรงหว่างครับยืนตรงหว่างโอเคครับอ่าโอเคครับ
เออข้างหลังยื่นหน้ายาวหน่อยแบบนกไอ้อะไรอะนกอะไรเนี่ยป่าห่างอ่ะ
โอเคครับมองกล้องครับหนึ่งสองสามมองกล้องครับหนึ่งสองแป๊บนึงครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
นี่คนเนี้ยคนถือเนี่ยมาเธอจะชอบเธอนะอาจารย์เนี่ยมามาถ่ายหน่อยที
เอาละพอแล้วมั้งพอแล้วพอแล้ว
เก่ง พอนะเอาโอเคพอโอเคเก่งเนี่ยเขาเก่งเลยใช้ได้ รู้พระดูสงฆ์ เออแต่ผมไม่รู้จะชี
ลูกศิษย์นี่ไง
อืม โอเคครับมองกล้องครับหนึ่งสองสามแป๊บนึงครับแป๊บนึงอยู่นี่อยู่นี่
แต่เอาเป็นลูกศิษย์วัด
เห็นนะหนึ่งสองสามโอเคครับ